ไปดูเรื่องอื่นกันนะครับที่กำลังเป็นประเด็นกันเนี่ย นะฮะเอาเรื่องของไอ้กาสิโน แล้วก็คือว่าเรา ตอนนี้เวลาพูดเรื่องนี้ต้องพูดควบกัน กาสิโนกับการเอาการพนันใต้ดินขึ้นมาบนดินนะฮะ เมื่อวานนี้เนี่ยเขาก็จะมีการ ประชุม กรรมาธิการ ของสภาผู้แทนราษฎรนะครับกรรมาธิการการปกครอง โดยมีนายกรวีปริศนานันทกุลสสอ่างทองพรรคภูมิใจไทยเป็นประธานคณะกรรมาธิการนะครับประชุมเสร็จก็ออกมาแถลง แถลงผลการประชุมของคณะกรรมาธิการการปกครองของสภาผู้แทนราษฎร เขาก็ได้เชิญผู้แทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มาชี้แจง เรื่องเกี่ยวกับการแก้ไขกฎกระทรวงที่เกี่ยวกับการพนันออนไลน์แล้วก็แนวทางการดำเนินการเกี่ยวกับ Entertainment Complex โดยบอกว่าประเด็นเว็บพนันที่มีปัญหาคือมีการเปิดและตามจับ ปิดเว็บทำได้ยาก เนื่องจากเมื่อมีการปิดไปแล้วก็ไปตั้งใหม่ อย่างรวดเร็ว นะกรรมาธิการก็ฝากประเด็นนี้ไปยังกระทรวง ดิจิทัลนะกระทรวงดีอีเพื่อที่จะแก้ไขกฎกระทรวงหรือพระราชกำหนดจากการกรณีพบเว็บไซต์ที่เกี่ยวข้องกับการทำผิดกฎหมาย เว็บพนันออนไลน์เนี่ยนะทำยังไงให้มันปิดได้เร็วแก้ปัญหาได้เร็วกว่านี้นะครับ ในขณะที่ตัวแทนของกระทรวงมหาดมหาดไทยก็ชี้แจงต่อกรรมาธิการว่า มีการตั้งคณะทำงานขึ้นมาเพื่อ แนวทางหาแนวทางในการศึกษา กฎหมายที่เกี่ยวข้อง นะครับ ว่าเกี่ยวกับการพนันออนไลน์ว่าจะทำอย่างไรหากมติครม.มีความชัดเจนว่าจะทำพนันออนไลน์ให้เป็นสิ่งที่ถูกต้องตามกฎหมายก็จะได้เตรียมการวางแนวทางรองรับและเสนอกลับไปที่ครม.นะครับ นอกจากนี้นายกรวียังบอกอีกนะครับว่า เรื่องของร่างพรบสถานบันเทิงครบวงจรเนี่ย เจตนาการสร้าง Entertainment Complex คือการสร้างแหล่งท่องเที่ยวใหม่ แต่ไม่ได้ต้องการให้คนไทยเข้าไปใช้บริการจึงตั้งเงื่อนไขกรณีการเข้าไปสำหรับคนไทยเริ่มต้นที่ ห้าพัน บาท แต่ว่าเนื้อหากฎหมายยังไม่ชัดเจนต้องรอให้สรุปออกมาใหม่ นะครับแล้วก็มีการ จะติดตามดูกันต่อไปนะครับในเรื่องของรายละเอียดของกฎหมายนะครับ นักข่าวถามว่าการดึงผู้ประกอบการเว็บพนันออนไลน์เข้าระบบมีความเป็นไปได้มากน้อย ขนาดไหน เพราะผู้ประกอบการเสียประโยชน์ นายกรวีก็บอกว่ายอมรับว่าทุกวันนี้มีเว็บพนันที่ผิดกฎหมายทั้งหมด แต่รัฐบาลเห็นว่า เมื่อนำเรื่องนี้เข้ามาเพื่อควบคุมและสร้างรายได้ให้ประเทศหมายความว่าคนเหล่านี้ต้องมาขึ้นทะเบียนขออนุญาตให้ถูกต้อง ส่วนรายละเอียด ว่าจะขอแบบใดหรือช่องทางใดกระทรวงมหาดไทยยังไม่มีรายละเอียดให้มานะครับ ก็ยังกรรมาธิการก็ยังกังวลว่าปัญหาเดิมก็ไม่หมด ปัญหาใหม่จะตามมาด้วยหรือไม่อันนี้ต้องคอยดู ไอ้เรื่องระเบียบของกระทรวงมหาดไทยนะครับว่าจะออกมาแบบไหนอย่างไรนะครับอันนี้ก็เป็นมุมของกรรมาธิการการปกครอง นะฮะ